มาเทละสองผืนแล้วนะครับ ขับรถมาไหม สวัสดีครับมื้อนี้ก็ มาพบพ้อกันอยู่ที่ บ้านท่าสวรรค์นะครับ ตำบลท่าสลาอำเภอมัญจาคีรีนะครับมื้อนี้มาคันเดียวครับใกล้ๆบ้านครับพักผ่อน วันพักผ่อนนะครับ ใช่ไหมเอาเชียน
แม่นแล้ว
แม่นแล้วนะมื้อนี้ติดฟอร์ดนะครับ พอดีเขาเจ้าเพิ่นกู้มัน พอดีนะครับมื้อนี้เดี๋ยวจะได้ไปลองยกให้เบิ่งนะครับตอนนี้เพิ่นกำลังแบกอยู่ครับ เพิ่นกำลังแบกถ่าอยู่ตอนนี้ วันนี้ช่างใหญ่ทำอะไรช่างใหญ่วันนี้
เล่นท่อก่อนเล่นท่อ
เล่นท่อ <laughs> นะครับเดี๋ยว อีกบ่โดนนะครับก็สิติดตั้งเสร็จเราจะได้ ไปลองยกให้เบิ่งอีกนะครับ
ไม่แน่นะครับอาจจะดูก็ได้ครับ
<laughs> อาจจะโดนเติบแน่จักน้อยเลย ครับถ้าเบิ่งกันนะครับ ครับพี่น้องหลังจากติดตั้งไปประมาณ2ชั่วโมงน้อยๆนะครับ2ชั่วโมงกว่าๆเขาก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ยังบ่เสร็จดีนะครับส่วนนี้รอลูกค้าไปอัดสายไฮดรอลิกมาอยู่นะครับ เดี๋ยวลูกค้ามาก็ ใส่สายแล้วก็สิลองให้เบิ่งนะครับ นี่ เหมือนเดิมครับจุดขายเราคือตรงนี้นะครับ บ่มีหม่องนี้ขายบ่ออกนะครับ ติดสติกเกอร์ให้ สวยงามนะครับ นี่เป็นฟอร์ดนะครับ รอแต่สายไฮดรอลิกนะครับ เดี๋ยวจะได้ ไปยกมันให้เบิ่งนั้นนะครับพอดีเพิ่นกู้มันนะครับเพิ่นก็สั่งผ้ามาน้ำ10ผืนนะครับ นี่ก็รถแกเพิ่นนะครับ6ล้อ เพิ่นแบกเอานะครับเที่ยวบางนึงนี่เพิ่นไปขายหัวตะมานะครับ นี่ก็ดึงง่ายนะครับ ง่าย ครับเดี๋ยว ลูกค้ามาใส่สายเสร็จเดี๋ยวพาไปลองยกมันเบิ่งนะครับ ครับอันนี้มาหอดให้นะครับเดี๋ยว นี่เพิ่นก็แบกกันนะครับ
มันบ่เพิ่นเปลี่ยนแบตเตอรี่ไหมผม เพิ่นเสียว ได้ครับ แบตเตอรี่ก็เปลี่ยนไหมดิ
บอกว่ามันเป็นจังซั่นตัวครับ ครับเบิ่งหัวมันเพิ่น
28,000โตโยต้ามันคือแพง ไอ้มันไอ้แยก
โอ้ยออกรถครับสำบายขึ้นยังเนี่ย
ไปหอดอำเภอคงเลย
เข่งนี่ก็ไปห้องหังไกลรถครับ ครับ ไม่ได้ใส่แล้วไม่ต้องแบกแล้ว ครับ เพิ่นแบกทาครับเที่ยวนึง
วันนี้เราไปเที่ยวนี่รถ ออกก็ได้ออกตัวกันดีนะ เอาคนยกเรือรถพ่วงได้หรอวะ
ขับรถมาไหม
เดี๋ยวรถพ่วงมาดูมันวางกัน
โอ้เป็นตามวนก็อย่างนี้ครับคนงานหลายหลาย ละเอียดรถมันยกไข่เบิ้งนะครับบัดนี้ คนรถเพิ่นใส่สะพานแบกขึ้นเอา นะครับ มันได้ครับคือว่าบ่ต้องแบกแล้ว
แม่นแม่นแม่น
บ่ต้องขึ้นไปย่ำก็ได้ <laughs> ไม่ได้แบกแล้วครับเนี่ยสะพานเพิ่นก็ว่าจะได้เอาไว้บ้านแล้วบัดเนี่ย ไม่ได้เอามาแล้วสะพาน ครับ มาเทละสองผืนแล้วนะครับ ว่ามันกระบอกมันใหญ่นะครับ ยกสบายครับ
กัดตัว ว่าจะเหยียบที่เหยียบลงน้ำเอาห้อง
มันได้เขาท่าป่ะครับ
ใครอยู่
บ่ลองขับเบื้อง
อ๋อยังไม่ยากหรอกมึงจักวิธีมันน่ะ
<laughs> ลองเบิ่งก่อนตัว ผ่าคันบ่พอกับสร้างอีกก็ได้ครับ
เออ
เพิ่นยังว่าละพาเนี่ย
พื้น250ครับ
เขาก่อสามมุงนี่สิได้บ่ได้ยังกันมันบ่คือบ่ได้ คือมันดัง
ได้อยู่แต่มันนี่นั่นเขากับเบิ่งมันเขาสักสองผืนก็พอแล้วครับ
เก็บให้เต็มมุงเนาะ
ครับ ใส่ให้เต็มเต็มผ่าไปเลย นี่เทบึมเทบึมแล้ว บ่ต้องปลดยาก
สั่งไปเขาคิ้วไว้ใส่ลูกชายยังกัน ติดบ้าน หรือโทรสั่งไม่หรอก